ยื่นภาษีประจำปีง่ายๆบนมือถือ ขั้นตอนแรกไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากร มีให้เลือก e-filing ยื่นแบบทุกประเภท แล้วก็ ดี มาย Tax สามารถเลือกเมนูไหนก็ได้ แต่สำหรับเมื่อจะแนะนำเป็นให้เลือก ดี มาย Tax เพราะในเมนูนี้จะมีข้อมูลที่สรรพากรนั้นดึงข้อมูลมา
แท็ก
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลค่าลดหย่อน ข้อมูลรายได้ ตรงนี้อยากให้ทุกคนมาตรวจสอบข้อมูลก่อนเพื่อจะยื่นภาษี สามารถเข้าสู่ระบบด้วยแอปไทยดี เป๋าตัง หรือแอปธนาคาร หรือจะเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีพร้อมรหัสผ่านก็ได้ เมื่อเข้าได้แล้วระบบก็จะขึ้นข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เราเลือกตรวจสอบข้อมูลและยื่นแบบ ในระบบก็จะมีข้อมูลค่าลดหย่อน ข้อมูลรายได้ ข้อมูลค่าลดหย่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าลดหย่อนส่วนตัว หรือว่าจะเป็นการออมการลงทุน โครงการ Easy Receipt ต่างๆ ค่ะ ตรงนี้สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ และที่สำคัญคือเขามีข้อมูลเรื่องของรายได้มาให้ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อมูลในตรงนี้ให้ตรวจสอบให้ดีก่อน บางครั้งข้อมูลของกรมสรรพากรอาจจะยังมาไม่ครบหรือถูกต้อง ให้เราเนี่ยทำการปรับปรุงให้ถูกต้องก่อนที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้ก่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการยื่นภาษีค่อยยื่นก็ได้ เพราะข้อมูลจะได้มาครบถ้วนแล้วตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเรายื่นภาษีได้ถึงวันที่ แปด เมษายนเลยค่ะจากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจะยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลนี้เลย
หลัง
หรือยื่นแบบโดยไม่ใช้ข้อมูลอย่างนี้เมื่อจะเลือกเป็นยื่นแบบโดยไม่ใช้ข้อมูลหน้าแรกจะเป็นข้อมูลส่วนตัวให้เลือกสถานะ
ตัวอย่าง หน้า
ไม่ว่าจะเป็นโสดหรือสมรส แล้วกดถัดไป หน้าถัดไปจะเป็นข้อมูลของรายได้ จะมีทั้งหมด แปด ประเภท ใครมีรายได้อะไรให้กรอกลงไปได้เลย โดยกดตรงระบุข้อมูลกรอกรายได้ให้ครบถ้วนใครที่มีรายได้หลายช่องทางก็กรอกลงไปด้วยทุกๆช่องทางให้ครบค่ะ
ใคร
เดี๋ยวตัวอย่างนี้เมื่อจะกรอกเป็นรายได้จากฟรีแลนซ์รับจ้างทั่วไป ให้กรอกรายได้ทางปี หนึ่ง ล้านบาท ยอดที่ถูกหักณที่จ่ายไว้ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ต้องมีหลักฐาน ห้าสิบ ทวีประกอบด้วย ในการรวบรวมข้อมูลเพื่อยื่นภาษีกรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของคนที่จ่ายเงินให้เราลงไป อันนี้ก็มาจากเอกสาร ห้าสิบ ทวีเช่นกัน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ลองกดรายละเอียดการคำนวณดู รายได้ประเภทที่สอง กฎหมายให้หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแบบเหมาไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เราจะเหลือเงินตรงนี้หลังหักค่าใช้จ่ายไปคำนวณภาษีต่อ เก้าแสน บาท เรียบร้อยแล้วกดบันทึก แล้วจะกลับมาที่หน้าประเภทรายได้เหมือนเดิม จะมีข้อมูลรายได้ของเราเพิ่มขึ้นมาแล้ว หนึ่งล้านบาท แล้วก็หน้าที่จ่าย สามหมื่น บาท ใครมีรายได้อะไรก็เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะคะ เผื่อใครมีรายได้หลายทาง หลังจากนั้นก็กดถัดไปหน้าถัดไปนี้จะเป็นหน้าของค่าลดหย่อน ระบบจะขึ้นมาให้เลยว่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น ซึ่งอันนี้กฎหมายให้เลย ใครมีลดหย่อนส่วนตัว ลดหย่อนการลงทุนประกันการออม มาตรการรัฐ หรือการบริจาค ตรงนี้สามารถกรอกลงไปได้เลยนะคะ ตามข้อมูลจริง และด้านล่างสุดจะมีให้กรอกจำนวนเงินที่เรายื่นภาษีครึ่งปี หรือภงดเก้าสิบสี่ ใครที่เคยยื่นภาษีครึ่งปีและชำระไปแล้ว เอาตัวเลขนั้นมากรอกด้วย หลังจากนั้นกดถัดไปจะเป็นหน้าสรุปรายได้ ค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน และภาษีที่ต้องชำระอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาท เราสามารถกดดูวิธีการคำนวณอัตราภาษีแบบขั้นบันไดได้ อันนี้ก็เสียอยู่ในเรท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาษีที่ต้องชำระ แปดหมื่นสามพัน บาท แต่มีถูกหักหน้าที่จ่ายไว้ สามหมื่น ทำให้ต้องชำระอีกเพียง ห้าหมื่นสามพัน บาท เราสามารถแบ่งชำระได้ถึง สาม งวด และสามารถเลือกว่าให้แจ้งเตือนทาง เอส เอ็ม เอส หรือไม่ อันนี้แนะนำให้แจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการชำระภาษีค่ะ แล้วก็เลือกอุดหนุนพรรคการเมืองหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นกดถัดไป หน้าถัดไปจะเป็นหน้าสรุปแบบยื่นภาษี ตรงนี้จะเป็นแบบภงดเก้าสิบ เป็นการยื่นภาษีประจำปี ถ้าใครตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดยืนยันการยื่นแบบและชำระภาษีได้ สำหรับใครที่ขอคืนภาษี ตรงนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ และอาจจะต้องส่งเอกสารเพิ่มเติม แล้วก็รอคืนเงินภาษีต่อไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว กดเซฟคลิปนี้ไว้ดูตอนยื่นภาษีนะคะ